ยทุกคนค่ะ หนาวค่ะ ตอนนี้หิมะลงนะคะ อากาศสกอตแลนด์สัปดาห์ที่แล้วนะคะ แดดออกแบบว่า แดดอุณหภูมิ 17 องศามา พอวันพุธสัปดาห์ถัดมานะคะ หิมะลงนี่คือ โอ้ย ประมาณ 1-2 องศา หรือตอนนี้น่าจะประมาณ 0 องศาน่าจะได้ เพราะว่าเขาบอกว่าอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้จะ-2 องศานะคะ โอ้โหหิมะปุยใหญ่มากเลยค่ะ นี่ ปุยใหญ่มาก บางเบานะคะ ดีงาม โอ้ย คิดว่าหิมะ เขาบอกว่าพยากรณ์อากาศบอกหิมะจะลงก็ไม่คิดว่าจะลงเยอะขนาดนี้ นะคะทุกคนคะ เรามีภารกิจใหญ่สำหรับคืนนี้นะคะ เราจะออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยนะคะ คืนนี้ปุ้ยจะมีจัดงานอีเวนต์อาหารไทยนะคะ อันนี้หิมะลงเป็นกำไรนะคะ ได้เห็นหิมะสวยๆด้วย โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปเตรียมตัวต่อก่อนนะคะ